ไป โอเคจ้ะ ไปมื้อนี้สิพาไปกิน
อ่ะหน่อยแต่งหน้าแล้วมันทากันแดดเลยครับ
นะ ถ้าเอาทาได้ทาทับก็บอกแล้วว่า แต่งหน้าแล้วก็ทาทับเมคอัพได้ค่ะคุณป้า
เห็นทาแล้วแต่งหน้าแล้วด้วยว่าอ่ะมาทาซ้ำ
อืมทาซ้ำแน่นๆจ้ะแน่น ถ้าเอาแน่นจ้ะพี่น้องจ้าถ้าเอาแน่นแดดบ้านเฮาไปแต่ย่านคักเบิ้งเอาโลดพี่น้องจ้าถ้าเด็ดเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้าขึ้นหน่อยบอกจ้ากันแดด เอ็น บี เอฟ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกของหน่อยถ้าทับเมคอัพเด็ดเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้าแล้วกันแดดหน่อยบ่ผสมรองพื้นเด้อจ้าบ่เฮ็ดให้หน้าวอกหน้าลอยผิวสีใดก็ใส่ได้เบิดเด้อจ้า กันแดดของหน่อยผสมบำรุงน้ำเด้อจ้าพี่น้องบ่ต้องย่านว่าถ้าแล้วหน้าสิแห้งบ่ว่าจ้าพี่น้องจ้าไป นี่เรียบร้อย ไปหน่อยสิพาไปกินผัดกะเพราเจ้าประจำเจ้าแซ่บถูกมากราคาถูกมากพี่น้องจ้าพายุแถวเส้นรามคำแหงหรือว่ามีนบุรีไปกินได้ง่ายๆไกลๆเลยเด้อจ้าโอเคจ้าโอเคแล้ว โอเคแล้วค่ะป้าเห็นไหม เห็นไหมฉ่ำวาวเห็นมาจากพ่อท่าสีกับสี glow จังสีเลยจ้าจ้าพี่น้องผิวสีใดผิวก็ยังจะเป็นสีนั้นเพียงแต่ว่าหน้าก็จะฉ่ำ glow อิ่มน้ำนะจ้าพี่น้องจ้าโอเคไปกินผัดกะเพรากันจ้า มื่อนี่มากินข้าวข้าวผัดกะเพราร้านประจำคุณแม่
ร้าน ร้านแม่นีตามสั่ง
ที่ไหนคะแม่
มินบุรีค่ะ
อ่าอยู่ตรงรถอะเอียง
โลโลตะโลตรงบิ๊กซีสุขาภิบาลสาม
บิ๊กซีบอก อ่าบิ๊กซีสุขาภิบาลสามพี่น้องจ้าหน่อยสิบอกว่ารสชาติจัดจ้านมากขันใจว่าถึงแย่กินเลยจ้ะ
จ้าเชิญค่ะเชิญค่ะ
<laughs> มาค่ะไปเดี๋ยวไปเบิ่งกัน <laughs> นี่จ้ะผัดแบบบ้านๆพี่น้องจ้ารสชาติจัดจ้านมากบอกเลยอร่อยมากไป
นี่ไง
น้ำลายแตกมากปกติหน่อยสิมากินเอ่อกะเพราเครื่องใน
แม่ค้าบ้านนอกนะคะ
<laughs> แม่ค้าบ้านนอกมาซะ
แม่ค้าอีสานนะคะ
<laughs> แม่ค้าอีสานพุ่นอ่ะแซ่บแซ่บประเทศแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องหน่อยเบิ้ลเถื่ออ่า อ้าว แม่ อ่า น้ำลายไหล อ๋อ โอเคจ้ะเดี๋ยวไปพอกัน
ช่องไหนบ้างเนี่ย
มีช่องสามพรชีวันค่ะแม่
อ๋อ
นี่จ้ะ
ออกทำไมอ่ะ
เออเดี๋ยวนะอุ้ยเขาดูย้อนหลังกันหน่อยก็ไม่รู้ว่าออกวันไหนไปเฮ้า
อ๋อเหรอ
นี่จ้ะพี่น้องจ้ะคักขนาดมา มาจ้ะพี่น้องจ้ะใส่อันนี้จ้ะพี่น้องเพราะว่าใส่เสื้อขาวมาก ญาติกระเด็นใส่เสื้ออู้ยมึงไงพี่น้องต้องกินแบบนี้อ่ะ บ่มีเครื่องในหน่อยก็เลยกินอ่าเมิร์กใส่ป้าป้าแบ่งน้องทุ่งหนึ่งไหม
กินไปก่อนกินไปก่อนเดี๋ยวจับ
โอเคอ่าเมิร์กกับกับหมูสับจ้ะ มาเด้อ พี่น้องกะเพราคุณหอมหอมเป็นคือกะเพราหน่อย มาคำแรก แซ่บ เป็นบอส ตาคำเดียวไปอยู่ ต้องเบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกขอบคุณค่ะปะ คำเดียวไม่ได้ต้องมีคำต่อไปนอกจาก จาก พลาดไป